คุณเชื่อหรือไม่ว่าวิธีเลือกไฟให้เหมาะกับบ้าน แต่ละห้องควรสว่างแค่ไหนถึงจะพอดี ไฟถือเป็นอีกหนึ่งส่วนสำคัญในบ้าน ดังนั้นการเลือกซื้อหลอดไฟ และการเลือกใช้แสงไฟให้เหมาะสมกับห้องต่างๆภายในบ้าน จึงเป็นเรื่องสำคัญที่เราทุกคนควรรู้ข้อมูลก่อนซื้อ บ้านจะน่าอยู่และเหมาะสมกับการพักผ่อนหรือไม่นั้น ไม่ได้ขึ้นอยู่กับการตกแต่งบ้านเพียงอย่างเดียว แต่ยังขึ้นอยู่กับการจัดระดับไฟในห้องต่างๆ ทั้งประเภทหลอดไฟและระดับความสว่าง ซึ่งในวันนี้คอลัมน์ Did You Know จากนิตยสาร My Home จะพาทุกคนไปดูความแตกต่างของหลอดไฟ แต่ละประเภท การเลือกหลอดไฟและระดับความสว่างที่เหมาะสมกับห้องต่างๆ ก่อนนำมาติดตั้งนะคะ สำหรับโทนสีของหลอดไฟนะคะ แสง warm white แสงโทนสีแดงอมส้ม นิยมใช้สร้างบรรยากาศให้ดูผ่อนคลาย แสง warm white ทำให้สีของวัสดุผิดเพี้ยน นิยมใช้ในห้องนั่งเล่น ห้องนอน ให้ความรู้สึกนุ่มนวล อบอุ่น ชวนพักผ่อน แสง cool white แสงโทนสีขาวอยู่ระหว่างแสง daylight กับแสง warm white ให้ความรู้สึกทันสมัย สว่าง สะอาด ใช้กับห้องที่ต้องการความสดใส เช่นห้องทำงานค่ะ แสง daylight นะคะ แสงโทนสีขาวอมฟ้ามองเห็นได้ชัดเจนที่สุด คล้ายแสงธรรมชาติในตอนกลางวัน จึงได้ค่าสีไม่เพี้ยน ใช้กับบริเวณที่ต้องการเห็นรายละเอียดชัดเจน เช่น โต๊ะแต่งหน้า โต๊ะทำงานฝีมือค่ะ สำหรับรูปแบบไฟนะคะ 1 ค่ะ ไฟบริเวณ คือไฟที่ใช้แสงสว่างพื้นที่โดยรวมของห้องนั้นๆ เช่น ไฟซาลาเปา ไฟแขวนกลางห้อง 2. ไฟส่องเน้น คือไฟที่ช่วยส่งเสริมความสวยงามของพื้นที่ให้เป็นจุดสนใจ เช่น ไฟส่องภาพแขวนผนังหรืองานศิลปะ 3. ไฟเฉพาะจุด คือไฟที่ให้แสงสว่างเฉพาะจุด เช่น โคมไฟตั้งโต๊ะ ไฟแขวนเหนือโต๊ะกินข้าว ไฟหัวเตียง 4. ไฟหลีบ คือไฟที่ติดตั้งในตำแหน่งที่เราไม่สามารถมองเห็นหลอดไฟ เห็นเพียงแต่แสงสว่างเท่านั้น เช่น ไฟหลีบในผนัง ไฟใต้ตู้ในครัว เลือกไฟห้องแบบไหนดี 1. ไฟสำหรับห้องนั่งเล่น ให้ความสว่างที่สามารถปรับเพิ่มลดได้ตามการใช้งาน เช่น ไฟเพดาน ไฟตั้งโต๊ะ ไฟส่องผนัง ไฟตกแต่ง 2. ไฟสำหรับห้องรับประทานอาหาร ให้แสงที่สวยงามเหนือโต๊ะอาหาร สร้างมิติของแสงรอบๆห้อง เช่น ไฟแขวนเหนือโต๊ะอาหาร ไฟส่องผนัง 3. ไฟสำหรับห้องครัว ต้องการความสว่างของแสงที่เหมาะสมสำหรับการทำอาหาร เช่น ไฟเพดาน ไฟใต้ตู้แขวน ไฟเหนือเตา 4. ไฟสำหรับห้องทำงาน ให้ความสว่างและสว่างมากในบางจุด ไฟตั้งโต๊ะที่ปรับได้ 5. ไฟสำหรับห้องน้ำ ให้ความสว่างแต่ไม่สว่างจนเกินไป เช่น ไฟเพดาน ไฟส่องหลังกระจก 6. ไฟสำหรับห้องนอน ให้ความรู้สึกผ่อนคลาย ชวนพักผ่อน เช่น ไฟผนัง ไฟตั้งโต๊ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวิธีการเลือกไฟให้เหมาะกับห้องต่างๆ ลองเอาไปทำตามกันดูนะคะ ได้ผลยังไงอย่าลืมเม้นบอกกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ